สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HarpyNest นะจ๊ะอยู่กับดิฉัน Hot อีกเช่นเคย ซึ่งคลิปนี้ก็เห็นไหมคลิปเพื่อนมาอีกแล้วนะคะ แน่นอนว่าเราก็อยู่กันในช่วง
Let's React นั่นเองเย
Let's React ค่ะ
้
อยู่กับ Hot นะคะ แล้วก็ลูกฟลุกอีกเช่นเคยเนาะให้อยู่กันเราสองสาวก็คือคลิป Reaction แน่ ๆ เลยจ้ะ ซึ่งวันนี้เนาะก็เป็นคลิป reaction ตัวละครใหม่ล่าสุดหรือเปล่านะ ก็ล่าสุดแล้วก็ยืนยันแล้วแหละว่าน่าจะเข้า global แน่ๆเนาะก็คือชื่ออะไรคะลูกฟุก
อือหือ
อย่าได้ลูกฟุก
ยาโตะ yatonokami นั่นเองค่ะ เพราะว่าเพื่อนเพื่อนยังชินอยู่กับชื่อของว่า <laughs> ยาโตโนะโอโรจิ
ยาโตโนโอโรจิ ฉันสับสนชื่อมันเหมือนอะ
เออ
yatonokami นะคะ ก็คือเทพเจ้าแห่งหายนะใช่ไหม
ใช่
ซึ่งเราก็ได้เขาเรียกว่าอะไรอะความอุปการะคุณ <laughs> จากช่องทอมมี่ลาลาบายนะคะโชว์ตรงนี้ไม่รู้โชว์ได้หรือเปล่านะคะ คุณทอมมี่นะคะ จากช่องทอมมี่ลาลาบายได้มาเม้นที่ช่องดิฉันด้วยความ อะไรเอาไม่ใช่อะไรวะ <laughs> สมเพชเวทนาหรือเปล่าว่าที่เราทำคลิป reaction ที่แล้วเขาจำไม่ได้คลิปไหนคุณทอมมี่เขามาเมนว่าเอาคลิปผมไป react ไหมจะได้เข้าใจความหมาย <laughs> เพราะว่าเราดูกันแบบ คลิปแบบไม่มีซับไทยไม่บีบแปลคือจริงๆเขาทำกับเพื่อทำกับลูกฟูก็คือเน้น fresh reaction เนาะก็คือ
อืม
ดูสดๆแบบจริงๆเราไม่เน้นความหมายอยู่แล้วเอาแบบว่า fresh reaction แบบ first impression ด้วยว่าดูตอนนี้จะรู้สึกยังไงคือเน้นแบบว่าภาพลักษณ์เลยโดยรวมว่าเห็นตัวนี้ว้าวไหมอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้เน้นความหมายอะเนาะแต่
อืม อืม
พอคุณทอมมี่มาเสนอปุ๊บแล้วก็แบบมันมีซับไทยก็น่าจะดีเนาะอะไรเงี้ยแบบว่าดูแล้วเราจะได้เข้าใจว่าตัวละครเขาคุยอะไรกันอาจจะอินขึ้นมานิดนึงนะคะก็ขอบคุณคุณทอมมี่จากช่องทอมมี่ละระบายนะคะด้วยที่มาแนะนำคลิปเนาะซึ่งเขาก็ได้ทำการแปลคลิปของ
อืม
yatonokami มาแล้ววันนี้ก็จะมา reaction กันนะจ๊ะ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยคุณฟุกพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
โอเคนะมา 3 2 1ไป
อืม อืม อุ้ยพัดอ่ะ อันนี้มือใครมือเซเมไหม เหมือนเซเมเลยอ่ะ
ไม่แน่ใจ
เออมีมือด้วย อุ้ย คือด้วยตัวแบบดนตรีอ่ะชวนหลอนแหละดูแต่ละอย่างเลย นี่มันหนังสยองขวัญ
ภาพแบบ ขาวดำ
<laughs> บูชาบูชาเทพเหรอบูชาเทพความตายเหรอพิธีกรรมเหรอ
ฉากเนี้ยฉันนึกถึงหนังล้อเลียนเดี๋ยวค่อยพูด
<laughs>
<laughs> มันมีฉากจำได้ปะมันมีชีวิตเราเห็นนั่นคืออ่านไม่ทันวะ
เออ
การละเล่นที่
ฉินเนะ คือ onmyoji คือจะทำ dark ทุกตัวเลยใช่ปะ
เครื่องสัง ผู้ที่เหลือคนสุดท้ายถึงจะได้รับรางวัล
หัวเราะอร่อยมากเลยอะ
ฉันอ่านประโยคแรกไม่ทันเมื่อกี้มัวเมา แต่พอเข้าใจว่ามันคือพิธีกรรม ต้องสั่ง
อัญเชิญเหรอ เหมือนนางจะอัญเชิญเทพเหรอ เนี่ย
อ๋อคือไอ้นี่มันจะอัญเชิญยาโตะออกมาเหรอ
เออ ดูดิ เหมือนอารมณ์แบบเนี่ย
อะไร
เหมือนอารมณ์แบบว่าเหมือนอัญเชิญออกมาแล้วคุมไม่ได้อย่างงี้ปะ
เออพล็อตก็ คุ้นๆนะ
คุณเนาะคุณเหมือนกับ เรื่องอะไรวะ
มันมีพล็อตอะไรแบบเนี้ย
เออเยอะเยอะใช่อนิเมะอะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยที่แบบ
เยอะอยู่ในหนัง แบบว่าอัญเชิญมาแล้วคุมไม่ได้
เหมือนเออกูอัญเชิญออกมาแต่กูคุมไม่ได้อย่างเงี้ย
เออ เจ้าไม่ใช่ผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายหรอกนะ อ้าว
เออเอายันหลุดเลยเออ
อันกด summon ไม่ทัน
<laughs> ก็สมมติ อุ๊ย
เออยันหมด
เป็นลางปะเนี่ย
เออว่าฉันจะต้องได้สิ ได้ไหมวะ
อุ๊ยหล่ออ่ะ
ว่าเธอนี่ทำการแสดงได้น่าสนใจจริงๆ
เออน่าสนใจจริง
ครั้งนี้ชัยชนะก็เป็นของข้า
ๆอุ๊ยเหมือนอารมณ์แบบ
อีพวกโง่เอ้ยว่ะ
เออเหมือนเป็นแบบอารมณ์แบบ Resident Evil อ่ะ
ยอมจำนนตอนนี้เสียแต่
เฮ้ยแบบจะต้องมีตัวอันฟาสักตัวแบบมีตัวอันฟาสักตัวแล้วก็แบบ
โดยดีเถอะ อ้าว
กูนำอะไรอย่างเงี้ยแบบกูดีแล้วก็เหมือน
เดี๋ยวจะ
อีคนที่อยู่ใน
มีสุด
ที
หล่ออีกคนนึง
่แบบเป็นปีกอะแล้วบินอะอีพวกนั้นเหมือนเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะเหมือนโดนหางเล่เหรอแบบว่า
อ้าวจบแล้ว
เออโดนบูชาหรืออะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนให้กลายเป็นแบบค้างคาวปีศาจแล้วก็แบบ เสร็จกู
เออ
กูคุมแล้วอะไรอย่างเงี้ย มาจากไหน ท่านมาจากไหน
ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะไม่ถึงคลิป reaction นะยังไม่ปิดหรือเมาส์กันต่อ
<laughs>
<laughs> ฟึบ ก็เป็นไงคะคุณฟุกคุณฟุกพูด reaction กับตัวนี้ก่อนหล่อแน่ๆดิฉันว่า
ลองมาก
<laughs> ก็คือหล่อ นะคะ
อ๋อหรอก็เอ้าโอเมียวเขาทำงานดีอยู่แล้วอ่ะอ่ะเรื่องหน้าตาเนี่ยให้แต่แบบว่า
เออ อืม
เอาโดยส่วนตัวปะ ประมาณสักร้อยละ อืม60-70%ในเกม onmyoji อ่ะ ไม่ว่าจะเป็น skin สีผมหรืออะไรเงี้ยทำไมต้องธีมแดงอ่ะคือเห็นสีแดงจนรู้สึกแบบ
เรื่องที่อยากบ่น
เออเออเออมาทำไมต้องสีแดงวะเป็นสีอื่นมั่งไม่ได้เหรอเออ
อืม
รู้สึกแบบ ก็หล่อแต่แดงอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม สีแดง
แดงอีกแล้ว
แล้วก็จะมีแดงมาอีกนะคะแต่เดี๋ยวเรายังไม่ทำแต่ทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วเนาะว่ามันเป็นตัวอะไร
อืม อืม
ตัวใหม่ คือช่วงเนี้ย NetEase ปล่อยรัวๆมากๆเหมือนค่ายจะเจ๊ง
อุ้ยแรง
นะคะ ไม่เจ๊งหรอกโหรวยขนาดนั้นนะแต่แบบมันก็ดูมันปล่อยดีอันนี้ก็คือ
อืม
Yato no Kami นะคะคือแบบ ก็จริงๆโปรโมทมานานแล้วก็จะเข้า global เร็วๆนี้เนาะน่าจะปลายเดือนนี้แล้วก็มันก็ปล่อยคือมันไม่ได้ปล่อยใน global ก็จริงแต่มันมีข่าวหลุดมาจากของเซิร์ฟเวอร์แม่เนาะก็มีตัวใหม่อีกแล้วก็มีตัวใหม่อีกนะคะถ้าทุกคนน่าจะรู้ก็เดี๋ยวไงก็รอ reaction คลิปต่อไปเนาะแต่คลิปนี้แล้วก็มาเมากับเรื่องของชิยาโตะก่อนว่าก็สีแดงอีกแล้วนะคะ
อืม อืม
คือเขาหล่อแหละแต่คนมันก็สีแดงไง
ใช่เขาหล่อ อ่ะพูดอ่ะถ้าพูดในอันนี้ยังไม่ได้อ่าน scroll หรืออะไรของตัวนางนะแต่ว่า
อืม อืม
จากคลิป preview ตัวของนางอ่ะเรารู้สึกเหมือนว่า ตัวนางอ่ะน่าจะเหมือนอารมณ์แบบอยู่มิติอื่นอย่างนี้ป่ะ แล้วน่าจะเป็นเทพที่ไม่ดีอ่ะเห็นว่าเหมือนในกลุ่มที่เหมือนไปเจอเหมือน
อืม
spoil ป่ะเหมือนเขาพูดประมาณว่าเหมือนนางแบบมี relationship กับโอโรจิด้วยอ่ะ
อืม
เออแล้วเหมือนครั้งเนี้ยเราคิดว่าเหมือนนางถูกขังอารมณ์เชิงๆกับโอโรจิเปล่าที่เหมือนถูกขังเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยมันมีคนอัญเชิญออกมาใช่ปะ เหมือนอีนั่นอัญเชิญออกมาแล้วสุดท้ายเหมือนว่าอีผู้ชายคนนั้นอะแล้ว
อืม
มันเหมือนมันคุมไม่ได้อะอัญเชิญมาแล้วก็คุมไม่ได้มันก็จะคล้ายๆพล็อตหนังแบบหลายๆเรื่องที่แบบ
อืม
คือมีคนหนึ่งที่แบบ
อัญเชิญอะไรสักอย่าง
ใช่แบบ
แล้วก็
ด้วยความดีเซอร์ของตัวเองแบบว่า
ขีด ควบคุมไม่ได้
เออ กูต้องคุมได้อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็หลุดการควบคุมแล้วก็กลายเป็นแบบ
เออ อืม
ไปอัญเชิญตัวอะไรมาก็ไม่รู้ที่แบบมันร้ายกาจเกินอะไรเงี้ยแล้วสุดท้าย
อืม
คนที่จะต้องตามแก้ไขก็คือใคร พระเอก
พระเอก
<laughs> เหนื่อยกูอีกแล้วเซเมบอกเหนื่อยกูอีกแล้ว
ซึ่งเซเมมาอีกหรือเปล่าเพราะว่าที่ไปดู
<laughs>
เรื่องการ co-op คือตัวละครเนี้ยมันเป็นตัวละครพิเศษนะคะไม่ใช่ตัวละครแบบ Original SSR นะคือ
ใช่ใช่
แบบว่ามันเป็นการ collaboration ของน่าจะนักเขียนก็จะมีตัวละครของนักเขียนที่เป็นผู้ออกแบบยาโตนี่อีกทีหนึ่งด้วยนะคะซึ่งก็หล่อเหมือนกันคนนั้นมันคล้ายๆแบบเหมือนองค์เมียอยู่คนไม่แน่ใจนะ
อืม
ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่อยู่จัดในเซตแบบตัวพิเศษเลยเหมือนคิเมสึโนะยาบะอะไรพวกนี้เลยนะคะซึ่ง
อืม
ใครที่แบบว่า ชอบสะสมตัว special อ่ะก็คือต้องหาในอีเวนต์นี้เลยเพราะไม่รู้ว่ามันจะวนกลับมาไหมแต่โดยปกติอ่ะ
ใช่ไม่รู้มันจะเอาเข้ามาอีกหรือเปล่า ถ้าพลาดไปก็น่าเสียดายอ่ะ
แต่โดยปกติเขาจะวนอีกรอบ
เออแต่ว่า
แต่ถ้า
อันนี้ก็เพิ่งดวงเหมือนกันนะ <laughs> เออ
มันมาครั้งเดียวคือจบเลยนะ แต่ที่พูดถึงเรื่องการ summon เลยแล้วกันในคลิปน้องเป็นเรื่องอีเวนต์ไปเลยว่า
อืม
ถ้าเขาอิงจากเซิร์ฟเวอร์แม่ก็คือจีนอะไรเงี้ยซึ่งน่าจะอิงเพราะว่ามันก็มี spoil อีเวนต์มาแล้วก็คือ200ใบนะคะ200ใบได้แน่ๆใช่ปะ
อ่าได้แน่ๆใช่ใช่200ใบนี่ได้แน่ๆแต่ว่า
200ใบได้แน่ๆ
ถ้า ในสำหรับบางคนที่แบบเออดวงดีดวงเยอะอันเนี้ยนะก็
เออก็อาจจะได้ก่อน
มันก็จะได้ก่อน200แบบมันต้องเก็บเศษดาบแดงหรือสักอย่างไม่รู้เพื่อที่จะอัญเชิญอ่ะกี่อันไม่รู้ห้าอันเหรอห้าอันหรือเปล่าห้าหรือหกอันจำไม่ได้ละเออ
อืม อืม แล้วก็มันจะมีที่ช่วยลดอ่ะน่าจะแบบเธอมั้งที่ตัวละครครบหรือเปล่ามันจะได้เศษหนึ่งมั้งก็คือเธอเก็บ
อ๋อ
แค่อีกสี่อ่ะก็คือลดไป40 คือทุก40จะได้เศษหนึ่งก็คือ45ก็เป็น200ใช่ไหมถ้าลดไปชิ้นหนึ่งก็เหลือ160เออคนที่ตัวละครครบน่าจะเก็บแค่เปิดแค่160ใบก็คือการันตีได้
อืม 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 อืม
yatonokami แน่ๆอะไรเงี้ย
อุ้ยน่าสงสารเนาะคนที่ตัวไม่ครบอ่ะ
เออ มานี่ ไม่เป็นไรหรอกฉันเก็บทัน210 save <laughs> หรือเปล่าวะเออก็เอาว่าหอมปากหอมคอประมาณนี้แล้วกันซีฉันไม่ค่อยมีอะไรกับตัวนี้มากก็คืออาหลอดคือ ฮอตส่วนตัวฮอตจะ favor ตัวละครผู้หญิงมากกว่าอย่างที่เห็นคือแบบ
อืม
อินคินาระอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอ๋อ
คือตัวละครผู้ชายก็ดีตัวละครผู้ชายก็ดีแต่พอไปอ่านศึกษา skill อะไรมาที่เขารีวิวกันในกลุ่มเมาส์มอยกันน่ะมันจะออกไปในเชิง PVP ซะมากกว่า
อืม
เออซึ่งฮอตเป็นคนที่ค่อนข้างออกไปทางแบบ PVE แบบเน้นตีบอสอะไรเงี้ยเพราะ PVP ไม่สู้เบื่อ speed มากโอ้ย speed เมียวจิแล้วตอนเนี้ยอย่างที่พูดเลยนะเกต
<chuckles>
เออนั่นแหละ
<chuckles>
ก็เลยแบบ ถ้าเล่นดังยาโตะก็ต้องทำ speed อยู่ดีมั้งเอออะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยฉันฮอตจะเล่นทีมแบบแนว tanky tanky แบบถึกๆมากกว่าใน PVP แต่ช่วงนี้ก็ได้ตั้งแต่ได้อีนางเมงใน
อืม
SP ก็แบบเออเอาสะใจทำ speed นิดหน่อยอันนี้เริ่มออกนอกเรื่องแล้วเริ่มเมาส์เรื่อง PVP แล้ว
<chuckles>
เออแต่พูดถึงเรื่องยาโตะในเชิงเห็นเขาบ่นเรื่องกันว่ามันไปทาง PVP อะไรเงี้ยก็เลยบอกถึงผู้ชมที่มาดูคลิปนี้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าทรัพยากรไม่เยอะอะไรเงี้ยก็จะเก็บไว้ก่อนก็ได้แต่มันตัว co-op นะคะ อย่างที่บอกเนาะมันจะมาครั้งเดียวเปล่าไม่รู้เออเพราะสุดท้ายคือต้องเก็บ
ใช่ อาจจะมาแค่ครั้งเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง เออ <chuckles>
<laughs> ต้องวีอยู่ดีนะคะเอาหล่อเก็บไว้ก่อนเอออะไรแบบนี้เนาะ
เออ อืม
นะก็หมดแล้วเนาะประเด็นเมาส์
หมดเลย อืม
เออไม่มีอะไรมากสำหรับตัวพ่อหนุ่มหล่อเก็บตบคิดเยอะ
<chuckles> เอออย่าไปคิดเยอะ
<laughs> ถ้าทุก มาปิดคลิปกันเถอะ
อืม
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะเฮียกับพวกเราสองสาวฮอตและลุกฟลุกนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆนะคะมาร่วมเมาส์กันได้และกด Subscribe ช่อง HarpyNest ด้วยนะคะจะเป็นกำลังใจให้ฮอตมากๆเลยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้เนาะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ว้า
<chuckles>